Ladies and gentlemen, this is the main event of one forty-five one thirty-five. Three three-minute round of bantamweight Muay Thai.
แบนตัมเวทมวยไทย
Introducing first, fighting out of the blue corner, training for Phuket Fight Club,
จาก ภูเก็ตไฟท์คลับ
with a five hundred sixty-four wins and twenty-eight losses, a seventy percent win rate. Representing Brazil,
จากบราซิลครับ ฮูลิโอโลโบ
Julio Lobo! And introducing opponent, fighting out of the red corner, training out of Saudi Japan.
จากสอเดชพันธ์นะ
Representing Thailand,
วรพล
Worapon!
คนเตะล่างก่อนครับ เออฮูลิโอโลโบตัวสูงใหญ่กว่าวรพล วรพลที่ช่วงบนหนาครับกล้ามเนื้อสวยเลย อ๋อโลโบเตะขวาครับ วรพลเตะล่างกัน วรพลกำลังหาช่องเข้าอยู่
หนักหนัก ออกเห็นผลไปเลย
เหมือนว่าเขาจับได้แล้วครับวรพล ครับโลโบตีก่อนแล้วโอ้ กลายเป็นวรพลเข่าไม่ถึงครับ จับขา
ล่างตลับบนล่างตลับบน
ต่อยบนไปทีนึง โลโบก็เป็นวงในแล้วโลมี มีเหลี่ยมมวยไทยนะครับโลโบก็ชกมาหลายปีแล้ว ความเก่านี่ก็ มวยไทยดีๆ ขวา ศอกครับวรพล นี่ตีเข่า เอาศอกซ้ายครับโอ้โหศอกขวาไปทีหนึ่ง ศอกซ้าย วรพลได้ศอกครับเอาครับเข้าวงในงัดศอก เสียบเข้าไป ศอกซ้ายอีกทีนะแตกนะครับ โลโบได้แผลแล้ว โดนไปทีอ๋อยังไม่แตกครับ เอาเข่าครับแต่โลโบได้เข่าดีกว่า แต่วรพลมีศอกครับ โอ้โหโลโบเข่าแหลมด้วยโอ้วันนี้ โดนเข่าเอาศอกซ้ายครับ ครับค้างง้างได้แล้วศอกไหมศอกไปทีไม่ถึง โอ้โลโบเข่าดีกว่าวรพลศอกซ้ายอีกทีหนึ่ง ตัวเข่า วรพลเข้ามุมดันเข้ามุมผลักเข้าไป ศอกซ้ายลำตัววรพลเข้าไปต่อยไม่โดน แพ้เข่าแล้ววรพลแต่ว่าศอกดีกว่า ลำตัวครับโลโบตัดลำตัวเตะสูงก็ระวัง โอ้กลายเป็นโลโบมาแทงเข่าใส่วรพล โอ้รัดเอวครับ ซ้าย อ่า ยกสอง โอ้ศอกซ้ายอีกทีครับวรพล เล่นวงในกันครับ โลโบได้เข่าวรพลได้ศอก รัดกันอยู่ครับแยกมา พลเตะซ้าย โลโบเตะขวาไม่โดน โอ้โลโบตัดลำตัว ตีเข่า โยนเข่าลอยศอกซ้ายไปที่วรพล ตีโอ้วรพลเข่าเหมือนกัน ต่อยครับเอา ศอกซ้ายไปที โอ้ศอกไม่โดนครับ โอ้โลโบก็จะศอกครับศอกขวาศอกซ้าย วรพลต่อยสวนไม่โดน แหมวง วงในโลโบนี่ก็ เกาะติดเลยครับ เตะสูงครับ <coughs> อาคอไปทีโลโบยังเฉย เข้ากกหูเลยครับเมื่อกี้เตะสูง วรพลโดนลำตัว โอ้วรพลโดนลำตัวสะดุ้ง โดนสะดุ้งครับวรพลครับแม่สวน เอาโดนลำตัวครับโลโบมาตัดลำตัวเอาวรพล เอาดูสวนครับ ศอกศอกคืน หมัด ศอก ขวาศอกครับโอ้ หมัดขวา สายมือ วรพลถอย ขอสวนซ้าย ขวา โลโบมาตัดลำตัวตัดลำตัว เอายังไงครับ ที่คอวรพลผลักออกมา ซ้ายวรพล มาซ้ายทีเอาศอกติดเอา เอาครับเอาโอ้ยเอาลำตัววรพล โดนครับวรพลโดน โลโบ โยนเข่าไปที มาซ้าย หมดยกครับ ยกสุดท้ายครับวรพลถอดประเจียดออกก่อน โอ้ย ครับวร โลโบเตะล่างครับมีวรพลเอียงไปหน่อย จะเดินเข้าไปต่อย ไม่มีอาวุธดำ ตีครับแลกเข่ากันโอ้ศอก
ลมล้มท้องมันอย่างเงี้ย ใส่หน้าลงใส่ท้องเลย
ซ้าย เออจับขาไว้ ต่อยซ้ายครับแม่โลโบโดนแต่ไม่ลง โลโบมาเข่าเข่าโอ้ศอกซ้าย โอ้เข่าไปทิ้ง บนผลักเข้าไป ซ้ายไม่โดน ศอกไปทีนึงครับวรพล เอาขวาโลโบ เอาโดนบัดซ้ายครับ เอาวรพลโดนลำตัว โอ้ยนิ่งนะครับวรพลยังไง แม่วรพลต้องออกมาสวนเอามีขวาค่อย โดนตัดลำตัวอีกแล้ว เอานิ่งไปเฉยๆแล้ววรพลแพ้นะครับอย่างนี้ เอาครับโดนเอาไม่ออกอาวุธไม่ออกอาวุธเฉยเลยครับ เอาครับวรพลนิ่ง เอาครับ เอาไปสวนไปทีนึง เออเดินหน่อยเนี่ยเออ วรพล เอาลำตัวครับ เอาวรพลทำไมนิ่งไปอย่างนั้นโอ้ตัดลำตัวอีกแล้ว ไม่ออกอาวุธครับวรพลอย่างนี้ โอ้เหวี่ยงมาขวาไม่โดนครับเลือดออกแล้ววรพล โดนเยอะครับยกนี้ ไม่ตอบโต้เลย หมดหรือเปล่าครับวรพล โอ้ ให้โลโบเดินอัดอย่างนี้ก็ มอบแล้วครับ
Forty seconds left in the final round.
การจ้องครับวรพลไม่สวนเลยครับไม่ออก หน้ายับแล้วครับวรพลโดนศอกไปอีกทีหนึ่ง ต่อยขวาต่อยซ้ายลำตัวกรรมการว่าไง จะให้ครบยกเลยไหม แข้งซ้ายอีกทีหนึ่งวรพลโดนลำตัวอีกแล้ว มาครับ โลโบบอก กูไม่เป็นไรแล้ว หมดครับ รับสภาพเลยครับวรพล แก๊สหมด
Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecard. All three judges
แนนเอกฉันท์ครับ
contest in favor of your winner by unanimous decision.
ฮูลิโอ โลโบ